สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้ขอนำเรียนทุกท่าน มา ทำความรู้จักกันกับ Facebook ในหัวข้อของตรง profile หน้าหลักและก็เพื่อนนะครับ เพียงสามตัวนี้เท่านั้นนะครับ ตรง profile นะครับ profile หน้าหลัก แล้วก็เพื่อน เพิ่มเพื่อนนะครับ ตรง profile นะครับ profile คือตัวเราเองนะครับ ตัวเราเอง ถ้าคลิกตรงนี้ก็คือคลิกไปดูในตัวของเราเอง นะครับ ตัวเราเองว่า ที่เราส่งข้อความไป มีข้อความมีเนื้อหามีเรื่องที่ทำเก็บสำเนาไว้อยู่ในนี้ ที่เราโพสต์ไว้ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรหรือทำวิดีโอเรื่องอะไรไว้ที่เก็บสำเนาไว้ในนี้นะครับ นี่คือหน้า หน้า profile ของเราเองตรงชื่อเราถ้าคลิกไปก็คือ profile profile ก็คือเรื่องส่วนตัวของเราเองนะครับ ขวามือนะครับขวามือจากชื่อของเราแล้วเรียกว่าหน้าหลัก หน้าหลักนี้คือ หน้ากระดานทั่วไปนั่นเอง คือที่เราเป็นเพื่อนกับใครกับใคร ทั้งหลายแหล่ก็ดี ที่เขาโพสต์อะไรมาก็จะมาผ่านหน้าหลัก นะครับ ผ่านหน้าหลักแล้วก็ เอ่อเรื่องที่โพสต์อยู่ก่อนแล้วจะถูกดันลงไปเรื่อยๆเมื่อมีคนโพสต์ใหม่ขึ้นมานะครับ มาดูครับหน้าหลักตอนนี้มีอะไรบ้าง ที่โพสต์ขึ้นมา ครับจะโพสต์ขึ้นมาอยู่เรื่อยๆนะครับหน้าหลัก นะครับเรื่องที่ก่อนนั้นก็จะดันไปอยู่ข้างล่าง ครับ เรื่องที่โพสต์ก่อนแล้วจะดันถูกดันไปอยู่ข้างล่างเรื่อยลงไปเรื่อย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 ลงไปนะครับ เรื่องใหม่จะอยู่ด้านบน นะครับ เรื่องที่โพสต์ไปแล้วนานๆจะอยู่ข้างล่างลงไปเรื่อยๆนะครับ เรื่องที่โพสต์มาใหม่สุดก็จะอยู่ด้านบนสุด นะครับ แล้วข้างบนของหน้าหลักตรงช่องตรงนี้ จะเป็นช่องที่เราสามารถโพสต์ได้เอง ถ้าเราโพสต์ไป เรื่องใหม่ก็จะเกิดแทนตรงนี้แทนเรื่องเรื่องมาใหม่ แล้วก็จะมีไปเก็บไว้ที่หน้า profile ของเรานะครับ ทีนี้เวลาเราโพสต์แล้ว นะครับ เครื่องหมายตรงนี้คือโพสต์จากรูปของเรานะครับโพสต์จากรูป รูปที่เราเก็บไว้ที่ไหนก็ก็ คลิกเข้าไปแล้วไปหารูปที่เราเก็บไว้ ตรงนี้ก็คือเครื่องหมายบวก เราจะแท็กตรงนี้เขาเรียกว่าแท็กนะครับ เราส่งครั้งหนึ่ง เราจะโพสต์รูปและข้อความครั้งหนึ่งเนี่ยไปให้ใครบ้างเราก็เลือกชื่อคนมาใส่ตรงจุดนี้ ครับจุดนี้เรียกว่าแท็กสมมติว่าข้อความที่เราจะส่งนะครับ จะส่งนี้ ส่งไปแล้วเราจะแท็กกับใคร เพียงแต่เราใส่ชื่อตัวอักษรขึ้นมา ตัวหนึ่ง มันก็จะมีชื่อมาตัวสำเภาขึ้นต้นพอสำเภาขึ้นต้นเนี่ยจะมีเชือกให้เราเลือกนะครับ เราก็เลือกเข้าไป นี่ก็คนที่หนึ่งแล้วเราสามารถแท็กได้ครั้งหนึ่งถึงสิบแปดคน นะครับสิบแปดคนด้วยกัน ก็จัดเป็นอักษรตัวอื่นด้วยก็ได้นะครับ ถ้า เราพิมพ์ตัวทอทหารตัวใครที่มีชื่อด้วยตัวทอทหาร ก็จะมีให้เราเลือกแล้วเราก็เลือกเข้าไป นะครับข้อความนี้สามารถ ส่งแท็กไปได้ ถึง สิบแปดรายชื่อนะครับ ครับอีกอันหนึ่งจะเป็นเรื่องของการ เพื่อนนะครับตรงนี้เครื่องหมายที่มีรูปคน อยู่เป็นคนคู่นะครับรูปคนคู่ ครับรูปคนคู่นะครับที่เมาส์ชี้ไว้ รูปคนคู่นี้ก็คือ เพื่อนนะครับ ถ้าเราจะเพิ่มเพื่อน มีคนที่ ขอเราเป็นเพื่อนอยู่ เราก็ยืนยันกลับไปนะครับนี่คือคนชื่อคนที่ต้องการเป็นเพื่อนนะครับ ชื่อคนที่ต้องการเป็นเพื่อนนี้ เขาขอเป็นเพื่อนมา เราก็ยืนยันกลับไป แต่ยืนยันเท่าไหร่ก็ต้องไม่เกิน ห้าพัน นะครับ อย่างคนนี้ชื่อว่าหนู นินะครับ เรายืนยันเขาเป็นเพื่อน ทีนี้ เขาก็จะกลับมาเป็นเพื่อนของเรา ทีนี้ตรงคำว่าเป็นเพื่อนนี้จะมีอยู่บางคนบอกว่า ระหว่างดูการเป็นเพื่อนกับถ้าดูทั้งหมดแล้วนะครับดูทั้งหมด ดูทั้งหมดของการเป็นเพื่อน มันก็จะมี ว่า ระหว่าง ขอเป็นเพื่อนนะครับ ที่ เรายังไม่ได้เพิ่มขึ้น ส่วนบนถ้าเราเราคลิกไปตรงคำว่าเพิ่มเพื่อน ส่วนบนนั้นจะเป็นคนที่ขอเพิ่ม เพื่อนจากเรา เขาขอมาแล้วแต่ว่า เรายังไม่ได้ตอบกลับนะครับ เลขส่วนอื่นเหมือนกัน คำขอร้องที่คนขอร้องอยากจะเป็นเพื่อนกับเรา ครับอันนี้มีคนคำขอร้องอยู่ แปดร้อยสิบสอง คนที่ ยังไม่ได้ รับเป็นเพื่อน นะครับยังไม่ได้รับเป็นเพื่อนถ้าเรารับเป็นเพื่อนก็ สามารถเขา เวลามีการโพสต์ข้อความก็จะมาโชว์หน้าหลัก นะครับตอนนี้ยังไม่ได้รับเป็นเพื่อนนะครับอีกแปดร้อยสิบสองคน เอ่อตอนนี้ก็ขอจบ สามรายการตรงนี้ก่อนนะครับในหน้า profile หน้าหลัก แล้วก็การเพิ่มเพื่อนนะครับ กดติดตามตอนต่อไปนะครับคลิกคำว่าติดตามแล้วก็ Subscribe นะครับสวัสดีครับ